หลังจากวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาที่จริงแล้วนะครับเราเองก็ลุ้นๆอยู่นะครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับหรือว่าจะมีครั้งที่สี่อีกหรือเปล่านะครับผม
ค่ะ
ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาก็เป็นครั้งที่สามของการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับผมตั้งแต่ครั้งแรกก็ไม่ผ่านครั้งที่สองก็ไม่ผ่านนะครับผมผลสุดท้ายครั้งครั้งที่สามก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับคนที่ได้รับการเสนอชื่อนะครับผมเยอะที่สุดในสภาทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็สวนะครับที่ยกมือขึ้นนะครับว่าเห็นด้วยหรือหรือไม่ก็ไม่เห็นด้วยนะครับมีทั้งหมด
ใช่ค่ะ ค่ะ
สี่ร้อยแปด สี่สิบแปด ท่านด้วยกันนะครับผมทั้งสวและก็สสนะครับยกมือขึ้นให้กับท่านเศรษฐาทวีสินนะครับให้เป็นนายกรัฐมนตรีโดยเมื่อคืนที่ผ่านมานี้นะครับท่านเศรษฐา
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีก็ ก็เรียกได้ว่าเป็นที่แต่งตั้งเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับผู้ชมครับแล้วก็ท่านเองก็ทุ่มเทที่จะซื่อสัตย์สุจริตในเรื่องของการบริหารประเทศนะครับโดยท่านบอกนะครับว่าจะถือผลประโยชน์ของชาติเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าครับผม
เรามีเสียงบางส่วนนะคะจากที่ท่านได้มีการ
อืม
ยืนยันการทำงาน สี่ ปีข้างหน้าว่าจะดำเนินการอย่างไร
ครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านในบางส่วนกันค่ะ
ครับ อ่าเดี๋ยว
เป็นนายกรัฐมนตรี ตามความในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่แปดในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายวันมูฮัมหมัดนอมะทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ท่านทางด้านนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเรานะคะ ก็ได้พูดและก็สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ว่า สี่ ปีต่อจากนี้ค่ะ จะเป็น สี่ ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะประเทศไทยวันนี้อยู่ท่ามกลางจุดเปลี่ยนสำคัญ
ครับ
เรามีวิกฤตและปัญหาที่จะต้องมีทางออกอย่างเร่งด่วน
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจรายได้รายจ่าย ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ความมั่นคงสังคม การต่างประเทศสิ่งแวดล้อมกฎหมาย แล้วก็เรื่องของกระบวนการยุติธรรมและหมายรวมถึงเรื่องของการทุจริตประพฤติมิชอบและอื่นๆอีกมากมายนะคะ
อืม
ล้วนแล้วแต่เกิดจากความเหลื่อมล้ำ ความไม่เท่าเทียมนะคะ ที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ พูดถึงการทำงานใน สี่ ปีข้างหน้านี้ค่ะ
ครับ
ตั้งใจที่ประสานประชาชนคนไทยทุกภาคส่วน สร้างสังคมที่เคารพอัตลักษณ์ เคารพความแตกต่างทางความคิด และเคารพกติกาในกรอบระเบียบและกฎหมาย สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริง และตรงไปตรงมา ในฐานะของตัวแทนรัฐบาล ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ร่วมกันเป็นพลังที่จะคอยผลักดัน ร่วมแรงร่วมใจกับรัฐบาล เพื่อนำประเทศไทยของเราไปข้างหน้า พี่น้องประชาชนที่เคารพ ผมขอให้คำมั่นว่า รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย จะทำงานอย่างหนัก เพื่อบำบัดความทุกข์ สร้างความสุข นำพาความเจริญให้กับประชาชนคนไทย และคนทุกกลุ่ม อย่างทั่วถึง และเท่าเทียม ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งความหวังของคนรุ่นใหม่ เป็นดินแดนแห่งความสุขของคนทุกวัย เป็นประเทศที่มีเกียรติ และศักดิ์ศรี ในเวทีนานาชาติอีกครั้ง ผมนายเศรษฐาทวีสิน จะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี ที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย เป็นรัฐบาลที่จะทุ่มเท ทำงานหนัก รับฟังเสียงของประชาชน นำความสามัคคีกลับคืนสู่คนในชาติ นำพาประเทศไทยไปข้างหน้า และสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนนับจากวันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณครับ
อืม
ค่ะและนั่นก็เป็นเสียงของท่านนายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนะคะ
ครับ
นายเศรษฐาทวีสินนั่นเองค่ะ